สวัสดีครับผมประยูนครับ
สวัสดีครับผมกูครับ
ครับผมนะซึ่งวันนี้ผมกับกูนะครับจะมารีวิวในส่วนของ เอส หนึ่งสองห้า นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นไงครับน้องกูจุดเด่นมีอะไรบ้างครับผม
ใช่ครับผม ถ้าพูดถึงนะครับ Vespa S หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ได้รับการออกแบบใหม่นะครับ เป็นไฟเหลี่ยมนะครับ จากเดิมเป็นทรงสี่เหลี่ยม ตัวนี้ได้รับการออกแบบใหม่เป็นไฟทรงหกเหลี่ยมนะครับ
โอ
พร้อมกับหลอด้ไฟ แอล อี ดี ครับพี่
โอ้โหก็คือจุดเด่นขึ้นมานี่ก็คือ New S นี่เขาบอกว่า New S หนึ่งสองห้า i-get นี่ใช่ไหมครับก็คือจากสี่เหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมเลยไฟหน้าสังเกตดีๆนะครับโอ้โหไปครับดูเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นเป็นมีความเป็นสปอร์ตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช
นะครับผ่มโอ้โหแล้วจุดเด่นด้านอื่นๆล่ะครับน้องกูครับ
ครับผม จุดด้านอื่นนะครับ ก็จะเป็นมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ
โอ้โห
เพื่อ การขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วก็ในส่วนของนะครับ มาเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีเป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งเข็มนะครับ
อ๋อก็คือใช้ได้ทั้งสองฟังก์ชันเลย
ใช่ครับพี่
อ๋อหอนะครับผมเนาะตรงนี้โอ้โหนะฮะก็มีความความสปอร์ตขึ้นมานะฮะสังเกตว่าตรงเรือนไมล์ก็จะมีคิ้วนะฮะคิ้วเรือนไมล์เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะนั้นจะดูความเป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ครับผม
New S หนึ่งสองห้า โดยตรงเลยครับส่วนด้านท้ายเป็นไงครับผมด้านท้ายโดยรวมนะฮะตรงนี้นะฮะก็ดีไซน์ให้เข้ากับไอในตัวด้านหน้าเนาะนะครับผมตรงนี้โอ้โหนะครับก็คือ
ครับผม ด้านท้ายนะครับ ใช่ครับผม เครื่องยนต์
New เอส หนึ่งสองห้า นะฮะเบื้องต้นตอนนี้มีอยู่สามสีด้วยกันสีปัจจุบันก็มีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีดำ
ครับ ใช่ครับผม ครับ
โอ้โหนะฮะท่านชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะในส่วนนี้ทีนี้ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ยังไงครับ
ใช่ครับ ครับ เครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์ i-get นะครับ เครื่องยนต์ใหม่ของ Vespa เลยครับพี่
อ๋อนะครับผมที่แบบว่ามีการเครื่องยนต์มีการเผาไหม้ผสมผสานอัตราเร่งได้ดีมากๆไร้ปัญหาไร้มลพิษด้วยโอ้โหนะครับผมนะเป็น
นะครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับผมระบายความร้อนด้วยอะไรครับผมน้องกูครับตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผม
อ๋อ นะครับผมเป็นเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่แล้วนะครับนะก็
ใช่ครับ
กำลังเครื่องการดีไซน์เครื่องยนต์ออกมาเนี่ยก็คือระบายความร้อนด้วยอากาศนี่สบายเลยครับผมนะไม่เกิดปัญหาเนาะ
ใช่ครับ และ ในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับพี่ยูนก็จะมีตัวนะครับชาร์จไฟอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ
ครับ อ๋อโอ้โหครับผมยังไงเอ่ยครับใช้ยังไงครับผม
ก็จะเป็นพอร์ตของ ยู เอส บี ครับพี่
อ๋อนะครับมีก็คือมีมีมีช่องฝาปิดให้ด้วย
ใช่
ก็คือแปลว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานก็ใช้ตัวนี้ปิด
ครับ ใช่ครับพี่
ก็ไม่โดนฝุ่นไม่โดนเศษน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมโอ้นะครับก็โอ้โหนะฮะ
ใช่ครับ
ก็อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้นะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับผมด้านนี้ก็จะมีหูยึดที่เป็นแบบ
ครับผม แต่ขอเกี่ยวของ
ตะขอเกี่ยวของนะครับนะฮะห้อยกระเป๋าหรือสัมภาระได้นะครับผมด้านนี้โอ้โหนะฮะเพิ่มความและจุดเด่นในส่วนของตัว
ครับผม ใช่ครับ
S ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Vespa เลยก็คือในเรื่องของกุญแจ เราอธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับในในส่วนของกุญแจครับน้องกูว่าทำไมมันต้องมีแยกเป็นสีน้ำตาล
ใช่ครับ
สีน้ำเงินด้วยครับผมตรงนี้ครับ
กุญแจนะครับตัวนี้จะมีสองดอกนะครับผม คือมันจะเป็นระบบไมโครชิปนะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาทางการก็เป็นแบบ immobilizer นะครับผม
อ๋อครับผม
ครับ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ
ครับ
มีเฉพาะเวสป้าเลยครับตัวนี้นะครับ
โอ้อันนี้คือกุญแจก็คือดึงเหมือนเหมือนตะขอออกมาจากลูกตัวเรียกว่าดอกสีน้ำตาลเนาะเอาพูดง่ายๆคือดอกสีน้ำตาล
ครับผม ดอกสีน้ำตาลคือเป็นดอกตัวตัวตัวแม่นะครับผม
อ๋อตัวแม่
ถ้าดอกสีน้ำเงินนี้จะเป็นสำหรับสำรอง
ถ้าเกิดตัวแม่หายนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ทหารนี้ได้สั่งใหม่เลยครับพี่
อ๋อแต่ถ้าน้ำเงินหายนี่ยัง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 อุ่นใจหน่อย
ตรงไหน ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นที่สำคัญคือตัวแม่นี่นะตัวสีน้ำตาลนะครับก็คือตัวสำคัญนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับ
แถมการจัดปั๊มกุญแจนะครับยังมีระยะเวลานะครับพี่
ครับ ครับ
จะปั๊มเกินเวลาไม่ได้นะครับจะสั้นก็ไม่ได้จะเร็วก็ไม่ได้ต้องแบบพอดีพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ
ครับ โอ้โหนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเวสป้าเลย
ใช่ครับ
นะครับที่สำคัญนะมีความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติผมขโมยรถไปเนี่ยถ้าไม่ได้ดอกน้ำตาลไปด้วยนี่ใช้งานได้ไหม
ใช่ครับ ใช้งานไม่ได้ครับพี่
โอ้นี่แหละครับคือความอุ่นใจความปลอดภัยสำหรับคนที่เลือกใช้เวสป้านะครับ
ครับ ครับ กุญแจคือเปิดได้ เสียบกุญแจกุญแจได้นะครับผมเปิดกุญแจได้
ครับ แต่
แต่เครื่องยนต์ไม่ทำงานครับพี่
โอ้นะครับผมนี่คือความอุ่นใจความมั่นใจสำหรับคนที่เลือกใช้เวสป้านะครับแล้วฟังก์ชันการใช้งานโดยรวมจุดอื่นๆล่ะครับน้องกูนะอย่างเช่นปุ่มต่างๆนะปุ่มควบคุมต่างๆนี่ใช้งานยังไงครับผมเอาเริ่มฝั่งขวาก่อนครับ
ใช่ครับ ครับผม ฝั่งฝั่งขวานะครับ เริ่มตรงนี้ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผม
อ๋อครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ปุ่มโหมดนี้ก็คือปรับในอัตราในหน้าจอนะครับผมอย่างเช่นพวก
อ๋อก็คือปุ่มรีเซ็ตเรือนไมล์ต่างๆอ๋อก็คือควบคุมด้วยที่มีปุ่มนี้รีเซ็ตด้วยใกล้ใกล้ใกล้มือด้านขวานะครับผมอ๋อนะครับแล้วปุ่มนี้เหรอครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรครับผมคือเราสามารถเสริมได้นะครับ
อ๋อ อ๋อครับก็ดีไซน์ตกแต่งอาจจะเป็นส่วิตช์ที่แบบตกแต่งเพิ่มในเรื่องของใส่กล้องใส่อะไรพวกนี้เนาะ
ใช ใช่ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วด้านนี้ก็จะเป็น
ไฟต่ำไฟสูงครับพี่
อ๋อไฟนะโหมดปรับไฟต่ำสูงนะครับผม
ครับผม
ด้านนี้เป็นไฟเลี้ยวใช่ไหมครับ
ไฟเลี้ยวครับ
อ๋อนะครับผมโอ้โหนะเหมือนเป็นเหมือนลักษณะแบบวันพัดเลยเนาะนะครับผมแล้วก็นี่สัญญาณแตรโอ้โหใช้งานคือฟังก์ชันการใช้งานไม่ไม่ไม่ได้จุกจิกหรือว่าไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับเพราะนั้นก็คือสามารถที่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
บางท่านอาจจะยังไม่เคยใช้ New Vespa S เนี่ยตรงนี้นะครับก็พอไปเป็นเจ้าของแล้วฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ไม่ต้องห่วงเนาะเรามีในส่วนของเจ้าหน้าที่แนะนำให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงในเรื่องของการรับประกันนิดหนึ่งครับน้องกูอ่าในส่วน
ครับ
New S หนึ่งสองห้าเนี่ยให้การรับประกันยังไงครับ
ตอนนี้นะครับเวสป้ากับให้การรับประกัน ของเครื่องยนต์มาอยู่ที่ สองสามปีนะครับผม
ครับ
สามปีนะครับ
อ๋อนะครับผมขยับขึ้นมาเป็นสามปีหรือ สามหมื่น
ใช่
กิโลเมตรแล้วเพราะนั้นโอ้โหมั่นใจในเรื่องของการใช้งานแน่นอน
ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วก็เวสป้าแต่ละรุ่นนะในในปัจจุบันนี้คือแบบออกมานี่โอ้โหเครื่องยนต์ดีมากนะครับปัญหาจุกจิกไม่มีเลยนะครับในส่วนของเอส
ใช่ครับ ครับผม
หนึ่งสองห้า เห็นบอกว่าอ่า New เอส หนึ่งสองห้า เนี่ยนอกจากตัวที่เป็นสีอ่ารุ่นรุ่นปกติและรุ่น standard เขาเรียกว่ายังมีรุ่นพิเศษรุ่น
ครับ
matte รุ่นอะไรอีกไหมครับ
ใช่ครับผม จะมีรุ่นพิเศษนะครับจะเป็นสีด้านครับพี่
อ๋อ ครับ อ๋อสีด้านแบบแบบนั้นไหมครับแบบนั้นไหม
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อนะครับผมโอ้โห
นี่เลยครับผม
มีแบบมีสีแบบจำกัดเลยนะก็คือมีสองสีแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็มีสีน้ำเงินกับสีดำด้าน
โอ้โหนะทุกอย่างก็คือแบบอย่างน้ำเงินนี่ก็เป็นเป็นน้ำเงินด้านเลย
นะครับ ใช่ครับพี่
นะจะดูแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับดูดูแบบวินเทจมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะ
จำนวนจำกัดนะครับพี่ ไม่ได้ทำมาหลายคันนะครับ
อ๋อแล้วแล้วคำว่า matte นี่คือผลิตเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับพี่
สมมุติว่ารถหมดแล้วผมอยากซื้อเพิ่มนี่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เลยครับผม
อ๋อนี่คือเป็นกลิ่นอายของเวสป้าที่ทำรุ่นพิเศษมาคือหมดแล้วหมดเลยนะครับวันนี้ก็บางท่านก็เลือกที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของสีที่จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าได้ความพิเศษ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ครับผม
พิเศษนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสมมุติแบบว่าสองร้อยคันแรกทั่วประเทศในไทยนี้นะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ คือถ้าถ้าเสริมนิดนึงครับพี่ คือถ้าคนที่เขาเล่นเวสป้านะครับคือถ้าเป็นสีพิเศษนี่
ครับ
จะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย รุ่นนี้สีนี้นะ คือสีพิเศษ
อ๋อครับ
นะครับ คือเป็นที่สุดที่สุดในรุ่นครับพี่
ครับผมโอ้โหนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถสักคันนะหรือกำลังติดตามในส่วนของ Vespa ที่ดีไซน์ออกไปแบบหกเหลี่ยมเนาะนะครับผมนะตรงนี้ก็ถ้าเป็น
ครับ
New S นะหนึ่งสองห้า i-get เนี่ยก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันก็คือตัว
ครับผม
Standard แล้วก็ตัว Matte นะครับผมก็โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด
ครับ
Subscribe นะครับผมตรงนี้นะครับนะก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครับ
ับ